อันกลองไม่ล่างอยู่ไหนอันกลองอัน กลองใช้ต้นไม้มึง
บางคนก็ชอบกันบางคนก็ไม่กินหนู
นี่น้ำที่ต้มไว้วัน ก่อนครับแล้วก็เอาใส่กะทิสด ต้องให้น้ำต้มให้เย็นก่อนนะแป้งที่เราต้มไว้ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปปั่น
นิว
นี่ฝาปิดครับ สะอาดครับ ลงไปในถัง นี่เห็นไหม ฝาปิดอย่างดีเลยลงไปในถังถังต้องมีน้ำแข็งครับน้ำแข็งใส่เกลือ นี่ไอ้นี่หัว หัวล็อก ล็อกถังเวลาเราปั่นครับต้องให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็ใส่ให้เข้ามันมีล็อกมันอยู่นี่ นี่ใส่เข้าล็อก เข้าล็อกพอดีเห็นไหม ปั่นครับ ปั่นอย่างนี้ครับมันมีถังข้างใน เห็นข้างนอกอย่างนี้แต่ข้างในมีถังล็อก อย่างดีครับ ปั่นทิ้งไว้สัก สามสิบหรือถึงสี่สิบนาทีครับ ไอ้น้ำแข็งเราค่อยมาเติมค่อยๆเติมแล้วก็เอาเกลือค่อยๆโรยครับ สักครึ่งชั่วโมงโรยที สิบห้าทีโรยที ถ้าใส่เกลือมากไปเดี๋ยวมันจะปั่นจะเป็นเกล็ด เกลือมันทำให้แข็งครับเดี๋ยวเราเติมน้ำแข็งเลย นี่ดูว่าเติมน้ำแข็งนะ เราต้องเชื่อมแล้วก็ปั่น เนี่ยปั่นทิ้งไว้นะครับ สามสิบถึงสี่สิบนาที ค่อยมาดู เนี่ยกับวิธีปั่นครับปั่นไอติมไอติมโบราณนะปั่นอย่างนี้นะครับ ไอติมโบราณ พอปั่นเสร็จแล้วจะพาไปดูครับจะแช่ไว้ในตู้ ตู้ต้องตู้แช่แบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวปั่นเสร็จแล้วก็มาแช่ไว้ให้มันแข็ง แข็งแล้วก็เอาไปใส่ถังนะครับ เห็นไหม พอใส่ถังแล้วก็เอาปั่นอันอีกถังนึงอ่ะค่อยเอาไปใส่อีกรอบนึงจะได้ตักง่ายครับ อัดน้ำแข็งลง ไปปั่นเสร็จต้องเอาไปแช่ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ นี่เรื่องหัวกะโหลก อ่าหัวกะโหลกไว้ปั่นเนี่ยครับ ไม่ใช่ง่ายๆกว่าจะได้กินไอติมครับ มันยังไม่เหนียวใช่ไหม
มันไม่เหนียวเท่าไหร่
อ๋อ
อีกสักห้านาทีพอดี อันนี้ก็ได้
อันนี้ที่ปั่นเสร็จแล้วอันนั้นคือแช่ฟิตไว้ ก็เอามาใส่กันได้ตักง่ายๆครับเอาไว้ตรงกลางนี่ไอติม นี่จะเอาไปขายวันนี้ครับ นี่คือเกลือ เกลือเกลือ ที่เอาไปอัดในนี้ ต้องอัดให้แน่นครับพอปั่นเสร็จก็เอามาเทใส่ในถังเลย เกลือผสมน้ำแข็งนะครับ ต้องแทงจนกว่าแทงไม่ลงฮะ กว่าจะได้เป็นไอติม กว่าจะได้ไปขายครับสิบยี่สิบบาทนี่ ขายกัน นี่มีเครื่องเคียงอีกนะครับนี่นี่นี่ เครื่องเคียงโอ้ กว่าจะได้กันนี่แต่ หลายอย่างไม่ใช่ง่ายครับ วันนี้ก็ พามาดูกรรมวิธี ปั่นไอติมกะทิโบราณ ครับ กว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายนะปั่นกว่าจะ สามสิบถึงสี่สิบนาทีกว่าจะได้ครับอันปั่น นี่ก็มาปั่นเสร็จก็ต้องมาเทลงถังนี่ฮะ ต้องเอาน้ำแข็งใส่เกลือใส่อัดให้แน่น เพื่อรักษาความเย็นไว้ เวลาไปขายมันจึงจะ น่ารับประทานครับ ก็ฝากไว้ครับเอาพามาชม มีอะไรดีๆเดี๋ยวเอามาบอกอีกทีครับหายแล้วครับ